UNPKFC มอบรถวีลแชร์ น้ำดื่ม พร้อมด้วยทุนการศึกษา ให้กับสมาคมทหารผ่านศึกเกาหลี ในพระบรมราชูปถัมภ์ นำโดย ดร.อภินิตา ชัยชนะ ประธานสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ พร้อมคณะกรรมการ และสมาชิก มอบรถวีลแชร์จำนวน 15 คัน น้ำดื่ม และทุนการศึกษา ให้กับลูกหลานทหาร ณ สมาคมทหารผ่านศึกเกาหลี ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยผู้รับมอบคือ พลเอกบัณฑิต มาลัยอริยศูนย์ นายกสมาคมทหารผ่านศึกเกาหลี ในพระบรมราชูปถัมภ์ และองคมนตรีในรัชกาลปัจจุบัน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทาง UNPKFC United Peacekeeper Federal Council ค่ะ เราได้มาพร้อมร่วมกับคณะกรรมการนะคะ ได้มาร่วมบริจาควีลแชร์จำนวน 15 คัน พร้อมกับน้ำดื่มนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทำไมถึงเลือกสมาคมทหารผ่านศึกเกาหลีในพระบรมราชูปถัมภ์เนื่องจากว่าทางสมาคมเกาหลีในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ร่วมกิจกรรมร่วมกับ UNPKFC ตั้งแต่ Global Leadership Summit เมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ได้เล็งเห็นความสำคัญแล้วก็ได้เข้ามารู้ประวัตินะคะว่าสมาคมทหารผ่านศึกเกาหลีในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ย ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนทั้งทางการทหาร เยาวชนทางด้านการศึกษามากมายเกี่ยวกับด้านสันติภาพ ซึ่งเป็น ทางตอนที่ สหประชาชาตินะคะได้ร้องขอมาผ่านโทรเลขนะคะ ตั้งแต่เรายังไม่ได้เกิดเลยมั้งนะคะ มาขอความช่วยเหลือจากทางประเทศไทย แล้วก็ ในประเทศสมาชิกนะคะที่ขอ ให้ร่วมสนับสนุน ในเรื่องของกำลังพลรักษาสันติภาพ แล้วก็ถือว่าเป็นประเทศไทยเป็นประเทศแรก ๆนะคะ ที่ให้การตอบรับช่วยเหลือสนับสนุน แล้วก็ได้ส่งกองกำลังนะคะ ไปช่วยที่ประเทศเกาหลี ซึ่งวันครั้งนั้นได้เห็นว่าทางประเทศเกาหลีเนี่ยได้ชื่นชมมากนะคะ แล้วก็ได้มาร่วมกับทาง UNPKFC แล้วเขาได้เห็นว่าถ้าเขาได้พูดเลยนะคะ เรารู้สึกเราเป็นคนรุ่นใหม่ทำไมเราไม่รู้เรื่องนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกประทับใจว่า ท่านได้พูดว่า ถ้าไม่มีประเทศไทยไม่มีประเทศเกาหลีในวันนี้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่แบบเป็นคนธรรมดาฟังแล้วก็น้ำตาไหล แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเนื่องจากนโยบายของทาง UNPKFC หรือสภาสหพันธ์รักษาสันติภาพ ก็เป็นชื่อตรงตามตัวนะคะ ว่าเราทำงาน เพื่อจะ support สนับสนุนผู้รักษาสันติภาพในด้านต่างๆ วันนี้นะคะดิฉันนางสาวพินิตาชัยชนะนะคะ ในฐานะประธานของ UNPKFC นะคะ แล้วก็ได้มีร่วมกับทางสมาคมทหารผ่านศึกด้วย ประจำกรุงเทพในฐานะเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ด้วยนะคะวันนี้ทางคณะกรรมการเราก็มาหลายส่วนก็วันนี้นะคะเราก็ เข้าเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อต้องการให้ผลักดันระหว่างด้านธรรมาภิบาลโลกนะคะเกี่ยวกับความเท่าเทียมเพราะว่า concept ของทาง UNPKFC แล้วก็ทางสหประชาชาติเนี่ย เราได้มีการ support ทางสหประชาชาติด้านเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนคือหมายถึงว่า Left no one behind คือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และบุคคลที่เคยเป็นแนวหน้าช่วยเหลือประเทศชาติมายาวนานแล้วก็สร้างชื่อเสียงแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาตินะคะซึ่งมีรุ่นต่อรุ่นจนถึงคนรุ่นใหม่ก็อย่าทิ้งบุคคลเบื้องหลังบุคคลที่ จะเป็นบรรพบุรุษที่เป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญที่เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ได้เห็นนะคะว่าบุคคลที่ได้รักษาสันติภาพอายุก็90กว่าปีบางท่านก็ใกล้100ปีครั้งนี้นะคะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทางวีลแชร์ที่เราได้นำมามอบในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์นะคะต่อองค์กรแล้วอันนี้เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะทุกครั้งเราก็จะมีน้ำมีกิจกรรมแล้วก็ยังต่อไปจะเป็นในเรื่องของทุนการศึกษาให้กับลูกหลานเกี่ยวกับทหารผ่านศึก เพราะว่าทหารผ่านศึกเนี่ยก็รายได้หลังจากเกษียณมาก็จะ ไม่มีใครเหลียวแลนะคะก็ขอรณรงค์นะคะให้พี่สื่อมวลชนทุกๆท่านได้สนับสนุนแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้กับพวกเขาว่าพวกเขาคือแนวหน้านะคะเวลาประเทศชาติมีปัญหา อย่าทิ้งเขาไว้ข้างหลังโดดเดี่ยวเพียงลำพังวันนี้เรามีน้ำนะคะที่เป็นน้ำของทาง UNPKFC เป็นน้ำที่รณรงค์เกี่ยวกับความช่วยเหลือเรื่องสุขอนามัยที่ถูกที่ดีให้กับทุกคนก็คือ Clean Water for All น้ำดื่มสะอาดสำหรับทุกคนและมีความเท่าเทียมกันในราคาที่ยุติธรรมแต่ของทาง UNPKFC ไม่มีจัดจำหน่ายนะคะเรามีแต่ donation ก็คือเป็นการบริจาคช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือ ด้านภัยพิบัติต่างๆนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผมในนามของสมาคมทหารผ่านศึกเกาหลี ในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็รู้สึก เป็นเกียรติและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่สมาคม ของท่านได้มามอบวีลแชร์ให้กับ อดีตทหารผ่านศึกนะที่พิการนะโดยเฉพาะขาเอาวีลแชร์มาก็เป็นเรื่องที่ดีจะทำให้เขาช่วยเดินไปไหนไปไหนได้สะดวกนะครับ ก็ภูมิใจที่ พวกท่านทั้งหลายยังมีน้ำใจนึกถึงพวกที่ยังตกทุกข์ได้ยากพวกที่เคยผ่านศึกลำบากมาแล้วยังกลับมาก็ยังมาดูแลต่อให้เขาอยู่ดีกินดีอีกนะขอบพระคุณมากครับ คนเกาหลีนะครับเขาชื่นชมประเทศไทยมาก
มาก
เพราะช่วงที่เขาลำบากอ่ะ เราไปช่วยเขานะครับ ปัจจุบันนี้เขาช่วยเรานะครับ อุตสาหกรรมเขาเจริญไปมาก แต่ยังไงก็ตามพวกเกาหลีไม่ว่าจะเป็น รองประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีอะไรที่มาเยี่ยมผมเนี่ยเขาจะพูดอยู่คำเดียวว่า เรากับเขาเนี่ยมีมิตรภาพที่ไม่ทอดทิ้งกัน เขาจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า friendship forever นะครับ เขาจะชื่นชมพวกเรามากครับครับ ขอบคุณครับ